ก็บอกแล้วให้เอาหมูเด้งมาหรือเอาหัวใจส้มมาส่วนใหญ่ก็ถามพิมพ์ถามกันไปเรื่อยๆไม่ค่อยส่งหมูเด้งก็ส่งอะไรให้ผมอะหัวใจส้มเลยอย่าว่าแต่หมูเด้งเลยปลาวาฬยังไม่มีเลย บอกหัวใจส้มถ้าคุณพิมพ์ถามเฉยๆผมขอสละทุกรายการนะ ใครพิมพ์ถามเฉยๆขอสละนะผมบอกแล้วว่าให้ส่งของขวัญมาก่อนถ้าพิมพ์ถามเฉยๆผมขอสละสิทธิ์ทุกรายการนะ มีเยอะครับนะคนถามผมเยอะ ถามเรื่อยๆผมทำรายการอยู่เรื่อยๆไม่เดือดไม่ร้อนครับนะเบิกได้เนี่ยเดี๋ยวเบิกออก เบิกได้นะเขาให้รางวัลมาจนเบิกได้ผมบอกแล้วผมดูเพื่อการอาชีพไม่ได้ดูเล่นครับเพราะฉะนั้นจะถามต้องส่งของขวัญก่อน ถ้าไม่ส่งของขวัญถือสละสิทธิ์ทุกรายการนะไม่ยากหรอกผมมาทำรายการมานานแล้ว เป็น10 ปีแล้วนะ สวัสดีนะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามได้คำถามมาส่งของขวัญมาก่อนเดี๋ยวจะดูให้ ฝันเห็นอีกแล้วเอาละของขวัญไม่มีถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัตินะจ๊ะถ้าฝันเห็นแล้วไม่มีของขวัญถือสละสิทธิ์ทุกรายการนะครับ สบาย นะผมบอกแล้ว อย่าว่าแต่นี่เลยแค่เคาะใจยังไม่มีเลยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> รุ่นอะไรเขาเรียกว่ารุ่นแรงน้ำใจอะนะเจอเยอะผมเจอบ่อยจนชินแล้ว เรื่องพวกเนี้ยรุนแรงน้ำใจ ชินแล้ว นะผมทำรายการดูดวงนะไม่ได้เล่นนะครับนะจะพิมพ์ถามอะไรก็ส่งของขวัญไว้ก่อน ถ้าไม่ส่งอ่ะมาแล้วนี่คนให้ของขวัญหนูนามาแล้วอ่ะมา หนูนาซื้อหวยแกนจะถูกไหมไม่ถูกอ่ะวันเนี้ย ไม่ถูกอ่ะ ต้องถามเป็นเลขหนูนา หนูนาส่งของขวัญแล้ว นะ ผมบอกแล้วให้ส่งของขวัญแบบหนูนาหนูนาถามแล้วเอามาหนูนา ซื้อหวยแกนแล้ว41จะถูกไหม เดสไม่ถูกอ่ะไม่ถูกอ่ะ ผมบอกแล้วนะส่งของขวัญก่อนนะ หมูเด้งมาแล้วเอามาถามได้เลยพิมพ์ชื่อเล่น หนูนาหวย79จะถูกไหมคืนนี้ ไม่ถูกอ่ะไม่ถูกอ่ะ เอาส่งหมูเด้งแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาผมบอกแล้วผมดูเป็นการอาชีพดูมานานแล้วไม่ได้แบบเพิ่งมาดู เอาหนูนา71จะถูกไหมถูกนะ71นะ ไม่ได้เจอนานเลยสวัสดีนะ ถูกนะ71ถูกนะหนูนา เดี๋ยวไป71ถูก เท่าไหร่95 95ไม่ถูกครับเป็นเกี่ยวกับงานมากกว่าต้องทำงาน95นี่ไพ่ไม่ถูกพูดตรงๆพิมพ์ได้เลย พิมพ์ถามได้เลยพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามได้เลยถ้าส่งของขวัญแล้วอ่ะ ผมบอกแล้วให้ส่งของขวัญก่อน นะ พิมพ์ของขวัญก่อนแล้วตั้งคำถามได้เลย คนเราอ่ะถ้าไม่ทำไลฟ์อ่ะก็ไม่รู้เรื่องแบ๊ว แป๋ว